ชีวิตเซเลบครับพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นชีวิตเซเลบนี่ เบื้องหลังชีวิตเซเลบอ่ะ บ่ได้นอนดอกห้ององห้องแอร์นะ เขารักธรรมชาติตั๊ว นอนตีดากใส่ร่มบุญละมันนะ สบายครับ มัน นี่แหละครับ ชีวิตเซเลบ เบื้องหลังบ่ได้อยู่สบายหรอกครับ
ไม่ ชีวิตหมาป่า
อยู่แบบบ้านๆ นะ เอาพูดกับท่านผู้ชมหน่อยเร็วๆๆ เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกช่องเลย มีแต่ข้าวคั่วออกแทน ก็บ่ได้เงิดได้งอนี่แหละ กูก็อยู่ของกูดีๆ อยู่พ่อกู ช่องกูมายืนโหลด เออ กูอยู่ส่ำนี้สบายใจ สบายใจ เห็นบ่นี่ กูสบายใจเนี่ย เออ โอ้ย บิดขี้คร้านก่อน เฮ้ย กูก็ขี้คร้านแต่ว่า โอ้ย กูตื่นละบัดนี้ เหม็นหยังวะ โอ้ย กูว่าอยู่เหม็นจัง เหม็นหำเจ้าของ เฮ้ย คันเว้ย เกากันแป๊บนึง คันหู โอ้ย นอนอยู่จะกินหยังมาเข้าหอกเข้าหูนี่แหละครับ พี่น้องเอ้ย ข้อยนอนอยู่ข้างนอก จะกินหยังมาเข้ามาไต่มาตอมนี่ ทำความสะอาดอีกตัวช่วงนี้ อาบน้ำมันก็คิด 500 ตัวช่วงนี้ คือเหม็นว่ะ ได้ที่ล้างให้แล้ว แป๊บนึง โอ้ย จักอีหยังดอกมาเข้าหอกเข้าหูนี่ คันนี่พี่น้อง โอ้ย คือบ่เซาคันตะเกียบไง ตำตับตำปอดคันกันแต่ว่า โอ้ย ยายไปเล่นไพ่บ่นี่ ย่างไก่ เอ้ย อยากนอนเว้ย โอ้ย คันอีกแล้ว โอ้ย คันกระดอกกระเดีย ห่ามึงเอ้ย บ่น่ามาเกลียดข้างนอกเลยว่าเพิ่งอาบน้ำแล้ว กูคันแม่แบงก็บ่เกาซอยเนี่ย ถ้าหากระแตกอย่างมือนึงมาเกาซอยกู บ่เซาคันตะเกีย หรือกูเป็นโรควะ หาหมอบ่อยากหาหมอที่ยานฉีดยา เหม็นอีกแล้ว โอ้ย บางหันก็คัน มันก็เหม็น โอ้ย ทั้งคันทั้งเหม็นกูก็เลย กูก็โสโครกแต่ว่า โอ้ย กูเป็นเซเลบแท้บ่นี่ โอ้ย โอ้ย คัน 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 เกาซอยแต่แม่ โอ้ย ตายอยู่นั่นล่ะ โอ้ย โอ้ย คันทางซ้ายได้บัดนี้ กูเอาหูตูดก่อนบัดนี้ โอ้ย กูรอบ่แบงค์ แบงค์กูรอบ่แบงค์ เขิน <laughs> วันละกูก็เขินช่วงนี้ <laughs> กูอยากอายแข้วว่องแบงค์ <laughs> กูอยากอายแข้วว่อง กูบ่กล้ายิ้มหลาย กูเขิน กูก็บอกว่ากูรอบ่แบงค์ แต่กูก็เขินด้วยกันแหละเว้ย เขิน กูเขิน กูเขิน อายจะว่า เอ้ย แข้วว่องหามึงเอ้ย บ่อยากแล่นตามกระจกเลยว่ะ กูปึกแม่นะ คันอีกแล้ว โอ้ย คันใดคันดีแต่ว่า หูนี่กูสิตัดหูถิ่มอยู่ มันคันใดคันดีกระดอกกระเดียแท้ โอ้ย มันกูเป็นสังคังบ่ว่าสังคังขึ้นหูจังซี่ ก็หอดปากเลยล่ามเลยบัดนี้แบงค์ แบงค์กูว่ามันบ่ใช่ละแบงค์ กูว่ามันพากูไปหาหมอนะแบงค์ แบงค์ กูคัน หรือว่ากูมาเกียกว่าสกปรกวะ โอ้โห กูแฮงบอบบางอยู่ กูรักสะอาด กูมาเกียกสกปรกนี่ กูว่าต้องเป็นแต่แท้เลยนี่ เป็นนำพื้น <sighs> บรรยากาศดีแท้วะ แบงค์ <laughs> เบื่อหม่องนี้ ไปหม่องอื่นดีกว่า คัน เกียก